ไปไปมาๆเนี่ยเกาหลีเหนือไม่ได้เป็นสหายแบบที่จีนนั้นต้องการ คืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่า บี บี ซี เขาเขียนไม่ผิด ความที่คนนั้นมองว่าจีนนั้น back เกาหลีเหนืออยู่ก็จะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คิมจองอึนทำเนี่ยรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่นั้นสนับสนุน เอาจริงไม่ใช่นะฮะจีนแผ่นดินใหญ่เขาไม่ได้ต้องการที่จะมี มีสหายซึ่งคอยไปรุกรานประเทศอื่น แล้วก็ ส่งทหารไปมีส่วนร่วมในสงครามที่รัสเซีย คือจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยต้องการรัฐกันชนเป็น buffer state ในรูปแบบที่ไม่ได้ให้เกาหลีใต้มาประชิดแผ่นดินของจีน แล้วก็มีฐานระบบป้องกันขีปนาวุธของเกาหลีใต้อย่างเช่น Terminal High Altitude Area Defense Missile System ของสหรัฐนะมาติดตั้งไว้ในเกาหลีใต้ และเกาหลีใต้ก็ประชิดกับพรมแดนของจีนเนี่ยจีนไม่ได้ต้องการแบบนั้น คือจีน happy ที่จะมีรัฐกันชนที่จะเป็น buffer state แต่ว่าจีนไม่ได้ต้องการให้พฤติกรรมของคิมจองอึนนั้นเป็นไปในแนวทางซึ่งสร้างปัญหาให้กับจีน เพราะฉะนั้นที่ บี บี ซี เขียนเนี่ยน่าสนใจว่าคิมจองอึนคือพันธมิตรของจีนแต่เหตุใดตอนนี้จึงกลายเป็นสหายจากนรก ในรายงานชิ้นนี้ลอร่าบิกเกอร์ของ บี บี ซี เขาเขียนอย่างนี้ จีนต้องการความสัมพันธ์ที่มีระดับการควบคุมที่สมเหตุสมผลกับเกาหลีเหนือคริสโตเฟอร์กรีนนะฮะนักวิเคราะห์จาก International Crisis Group กล่าวนะฮะแต่ความสัมพันธ์ของเกาหลีเหนือกับรัสเซียอาจจะทำลายสิ่งนั้นได้ คือมันมากเกินไปนะฮะจีนไม่ได้ต้องการให้มีส่วนร่วมในสงครามกับรัสเซีย ถึงแม้ว่าจีนเขาอยู่ฝั่งซึ่งตรงกันข้ามสหรัฐเนี่ย จีนต้องการเล่นบทบาทที่ช่วยรักษาสันติภาพให้กับโลก หากสีจิ้นผิงผู้นำจีนไม่สามารถกำหนดทิศทางพันธมิตรของปูตินและคิมให้เป็นไปได้ตามผลประโยชน์ของจีนได้จีนอาจจะยังคงติดอยู่ตรงกลางขณะที่ความโกรธและความวิตกของฝั่งตะวันตกเพิ่มสูงขึ้น เอาง่ายๆคือจีนไม่ได้ต้องการถูกเกาหลีเหนือลากเข้าไปให้มีส่วนร่วมในสงครามในรัสเซียทั้งรัสเซียและเกาหลีเหนือปฏิเสธว่าทหารเกาหลีเหนือกำลังมุ่งหน้าไปยังยูเครน ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญ แต่สหรัฐอเมริการะบุว่าพบหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่มีข้อกล่าวหาจากหน่วยงานข่าวกรองของเกาหลีใต้และยูเครน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะเชื่อ แต่ว่าปรากฏว่าอเมริกาก็ confirm ไม่ใช่แค่เกาหลีใต้ รายงานแรกๆปรากฏขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะพบกับผู้นำของรัสเซียในการประชุมสุดยอดกลุ่ม บริกส์ นะฮะเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมซึ่งรายงานเกี่ยวกับการส่งกำลังให้กันระหว่างสองพันธมิตรได้บดบังการประชุมดังกล่าว สถานการณ์ดูเหมือนว่าพันธมิตรของจีนกำลังเดินอยู่นอกเหนือการควบคุมของปักกิ่งนะฮะ ในฐานะผู้นำอาวุโสในกลุ่มสามฝ่ายต้องการเป็นผู้นำที่มั่นคงของระเบียบโลกใหม่ซึ่งไม่ได้นำโดยสหรัฐแต่การทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อพันธมิตรรายหนึ่งได้ก่อสงครามในยุโรปและอีกรายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าสนับสนุนการรุกรานจีนไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่และพวกเขากำลังพยายามเก็บความไม่พอใจไว้อย่างเงียบๆนานทีปีหนจะมีคนซึ่งเข้าใจโลกแบบนี้เพราะว่านักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกจำนวนมากและนักวิเคราะห์ซึ่งเชียร์รัสเซียจำนวนไม่น้อยเนี่ยมักจะคิดอยู่เสมอในแบบที่เลยเถิดว่าจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นประเทศซึ่งต้องการที่จะไปรุกรานแล้วก็ไปมีส่วนร่วมในสงคราม ในสมรภูมิที่อยู่ห่างไกล จีนไม่ได้มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นมหาอำนาจแบบนั้นนะฮะ ถ้าถ้าคนเข้าใจว่าจีน happy กับบทบาทของเกาหลีเหนือในวันนี้หรือจีน happy กับบทบาทของรัสเซียในวันนี้ไม่ใช่นะฮะ นั่นไม่ใช่ทัศนคติเกี่ยวกับจีนที่ถูกต้องนะฮะ จีนไม่ได้ต้องการทำการเมืองเชิงรุกในแบบที่ มีบทบาททางการทหารของประเทศอื่นซึ่งไปปฏิบัติการสงคราม ในต่างแดนแล้วชักจูงลากจูงให้จีนเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นถ้าโลกมองว่าเกาหลีเหนือทำอะไรจีน back ไม่ใช่นะฮะ จีนต้องการให้เกาหลีเหนือเป็นรัฐกันชนและอยู่ตรงนั้นโดยที่อยู่เงียบๆแล้วก็พัฒนาตนเองได้ จะมีระบบป้องกันขีปนาวุธหรือขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ ก็ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ใช่ไปมีสงครามในต่างแดนซึ่งจะสร้างปัญหาตามมาสู่ประเทศของตนเอง ในที่นี้แปลว่าเอาจริงๆแล้วจีนเขาไม่ได้เป็นประเทศซึ่ง expansionistic ใน sense ของแบบที่เยอรมันเคยเป็นในอดีตในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองแล้วจีนก็ไม่ได้ expansionistic แล้วก็ต้องการที่จะรุกคืบขยายอาณาเขตทางการปกครองเช่นเช่นที่รัสเซียได้ทำในยุคสมัยที่รัสเซียมีสหภาพโซเวียตจีนนั้นต้องการค่อยๆเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็สร้างบุญบารมีทางการปล่อยสินเชื่อให้กับประเทศยากจนในหลายๆ ทวีป โดยเฉพาะยิ่งประเทศซึ่งมีทรัพยากรซึ่งจีนสามารถขุดเจาะมาใช้ได้ จีนไม่ได้เป็นประเทศซึ่งบ้าบิ่นในการ expand ไปเรื่อยๆจนรับมือไม่ได้นะฮะ แล้วจีนเองก็ทราบดีว่าพฤติกรรมของเกาหลีเหนือในที่สุดก็อาจจะสร้างปัญหาตามมา ถ้าเกิดไปรุกรานในยูเครนแล้วถึงเวลายูเครนเอาคืนแล้วก็รุกคืบกลับเข้ามา มีผลไม่ใช่แค่เฉพาะรัสเซียแต่ว่ามีผลมาถึงมาตุภูมิของเกาหลีเหนือด้วยนะฮะ นี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับปักกิ่งอย่างแน่นอนพิจารณาจากการตอบสนองต่อการปรากฏตัวของสื่ออย่างพวกเราที่เมืองชายแดนเพราะดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวจะได้รับการต้อนรับแต่ผู้สื่อข่าวกลับไม่เป็นเช่นนั้นทีมข่าว บี บี ซี ถูกเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุดสอบถามและติดตามตัวหลายครั้งแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่สาธารณะตลอดเวลาและ footage ของ บี บี ซี ของเขาเนี่ยก็ถูกลบลงโรงแรมก็ขอเก็บพาสปอร์ตไว้เพื่อความปลอดภัยระบอบการปกครองของคิมจองอึนนั้นต้องดิ้นรนอย่างหนักหากไม่มีผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดอย่างจีนซึ่งต้องคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าต่างประเทศรวมถึงอาหารและเชื้อเพลิงแต่มันไม่ได้เป็นไปเช่นนี้เสมอในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นชาวจีนที่หลบหนีความอดอยากข้ามแม่น้ำดูเหมือนไปนะฮะบางคนถึงกลับไปเรียนในเกาหลีเหนือเพราะเชื่อว่าระบบการศึกษาของเกาหลีเหนือในเวลานั้นดีกว่า เศรษฐกิจของเกาหลีเหนือทรุดลง นะหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งความช่วยเหลือ และน้ำมันราคาถูกแหล่งหลักของเกาหลีเหนือนั่นเอง ส่งผลให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงและในที่สุดก็เกิดความอดอยากไม่นานหลังจากนั้นผู้ลี้ภัยชาวเกาหลีเหนือเริ่มเสี่ยงชีวิตข้ามแม่น้ำที่มักเย็นจัดนะฮะเกาหลีเหนือหนาวมากโดยเสี่ยงต่อการถูกยิงตายเพื่อหลบหนีจากความหิวโหยความยากจนและการกดขี่ปัจจุบันผู้ลี้ภัยเกาหลีเหนือมากกว่า สามหมื่น คนในเกาหลีใต้และยังมีจำนวนที่ไม่ทราบแน่นอนแน่ชัดอีกยังอาศัยอยู่ในประเทศจีนนับตั้งแต่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเกาหลีเหนือแทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์ ที่ดีกับจีนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายเดียวนะฮะนี่คือคริสโตเฟอร์กรีนนะฮะเขาหน่วยงานนี้เขาวิเคราะห์เขาบอกว่าตอนนี้รัสเซียกำลังเสนอทางเลือกใหม่และชาวเกาหลีเหนือก็กำลังหาทางไปใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเหมาเจ๋อตุงผู้นำคนแรกของจีนเนี่ยเคยเปรียบความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งและเปียงยางว่าใกล้ชิดกันราวกับริมฝีปากกับฟันโดยกล่าวว่าถ้าริมฝีปากหายไปฟันก็จะหนาวแต่ว่าไอเดนฟอสเตอร์คาร์เตอร์นะฮะนักสังคมวิทยาผู้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเกาหลีเหนือมาหลายทศวรรษเขายังกล่าวได้ว่าตอนนี้ปักกิ่งรู้สึกเจ็บปวดกับความอกตัญญูขณะที่ริมฝีปากของคิมกำลังไปจุมพิตกับที่แห่งอื่นก็คือเอาง่ายๆคือไปพึ่งพาอาศัยศักยภาพในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียโดยที่แลกสิ่งนั้นด้วยการส่งทหารเกาหลีเหนือไปร่วมรบนะฮะ เกาหลีเหนือนั้นเปรียบเสมือนเป็นสหายจากนรกสำหรับทั้งรัสเซียและจีนพวกเขารับเอาเงินมากเท่าที่จะทำได้แล้วก็ทำตามที่ตนเองต้องการเสมอ นักวิเคราะห์สังเกตว่าปีที่ผ่านมาคิมจองอึนมักจะแสดงความชื่นชมปูตินมากกว่าสีจิ้นผิงขณะที่คิมจองอึนก็ไม่ได้พบกับสีจิ้นผิงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เขากลับพบกับปูตินสองครั้งในช่วงสองปีที่ผ่านมาการรุกรานยูเครนของรัสเซียทำให้ผู้นำทั้งสองคนที่ถูกคว่ำบาตรกลับใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นปูตินต้องการสนับสนุนเพิ่มเติมสำหรับสงครามของเขาส่วนคิมต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบการปกครองของเขาผ่านพันธมิตรและการได้รับความสนใจจากชายแดนจีนความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโตระหว่างสองฝ่ายถูกมองเห็นได้อย่างง่ายดายสหรัฐอเมริกาสังเกตเห็นความไม่ไม่สบายใจของปักกิ่งและครั้งนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะมีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้หยิบยกประเด็นทหารเกาหลีเหนือในรัสเซียมาหารือกับนักการทูตจีนนะฮะไม่ใช่ไม่หารือนะฮะหารือกัน จีนยังมีทางเลือกอื่นในอดีตพวกเขาเคยตัดอุปทานน้ำมันและถ่านหินให้กับเกาหลีเหนือ จีนเคยลงโทษเกาหลีเหนือในอดีตนะฮะตัดน้ำมันแล้วก็ถ่านหินเนี่ย และมีการปฏิบัติการมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐด้วย โดยหวังว่าจะสกัดกั้นโครงการนิวเคลียร์ของเปียงยางมันมียุคสมัยที่ ยู เอ็น มีมาตรการออกมานะฮะแล้วจีนก็ยอมที่จะทำตามมาตรการนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคือยุคของบิลคลินตันนะฮะแล้วมาตรการในยุคของบิลคลินตันก็มีผลทำให้จีนนั้นยอมคล้อยไปตาม แนวทางที่จะให้เกาหลีเหนือนั้นประพฤติตนในแบบที่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า rogue หรือ pariah state ที่มีอาวุธนิวเคลียร์แต่ว่ามันก็มีผลเพียงแค่ระยะเดียวนะฮะขณะนี้จีนกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาของสหรัฐว่าจีนขายส่วนประกอบที่ช่วยให้รัสเซียรุกรานยูเครนและการค้าระหว่างจีนกับมอสโกก็กำลังเติบโตแม้ว่าจีนพยายามรับมือกับมาตรการทางภาษีของชาติตะวันตกอยู่สีจิ้นผิงยังคงรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียเพราะต้องการความช่วยเหลือจากปูตินในการท้าทาย ระเบียบโลกที่นำโดยสหรัฐแต่เขาก็ยังไม่หยุดความพยายามที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับยุโรป สหราชอาณาจักรและแม้แต่สหรัฐ นอกจากนี้จีนยังจีนยังได้เจรจากับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพื่อบรรเทาความตึงเครียดในอดีตอีกด้วย งานนี้น่าอ่านนะฮะคือคืองานนี้เขาพยายามที่จะตีแผ่ให้เห็นว่าเขาพยายามตีแผ่ให้เห็นว่าเอาจริงๆแล้วจีนเนี่ยเป็นประเทศซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตก แล้ว ถ้าคุณเท้าความย้อนกลับไปในห้วงเวลาที่จีนมีการพัฒนาการขึ้นมาทางเศรษฐกิจหลังจากที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในประชาคมการค้าระหว่างประเทศนะฮะจีนมีส่วนร่วมในประชาคมโลกในยุคสมัยที่มีการทอดสะพานผ่านนโยบาย Open Door to China Policy ของอดีตประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันและอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเฮนรี่คิสซินเจอร์เนี่ยจีนได้เข้าร่วมไม่ใช่แค่เป็นสมาชิกขององค์การค้าโลกแต่ว่าจีนได้เข้าร่วมในการเป็นหนึ่งใน stakeholder และหนึ่งในหุ้นส่วนสำคัญ นะในในระบอบเศรษฐกิจโลกซึ่งมีการค้าอย่างเสรีเพื่อปล่อยให้หลายๆประเทศนั้นมีส่วนร่วม ในการสร้างบรรยากาศในการค้าขายและการลงทุนระหว่างประเทศซึ่งเป็น win-win เป็น win-win ในยุคสมัยซึ่งซึ่งแสวงหาสันติภาพแล้วก็แข่งขันกันทางการค้าเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องแข่งขันกันในเชิงการสร้างสร้างกำลังสร้างอาณานิคมหรือเพิ่มอาวุธยุทโธปกรณ์ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าโลกเนี่ยผมคิดว่าถ้าโลกนี้ไม่มีรัสเซียเนี่ยจีนและสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่มีเหตุผลให้มีความขัดแย้งที่สามารถได้รับการจุดชนวนขึ้นมาเป็นระยะระยะได้เพราะว่าจีนเนี่ยมีความเหมือนกับสหรัฐอเมริกาอย่างมากก็คือได้เปรียบเต็มๆเวลามีสันติภาพและมีการค้าขายระหว่างประเทศอย่างเป็นธรรมการค้าขายระหว่างประเทศอย่างเป็นธรรมเนี่ยประเทศซึ่งมีศักยภาพในการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีที่สูง แล้วก็ขยายอาณาเขตทางการปกครองผ่านการสร้างอาณานิคมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีโอกาสในการค่อยๆพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกแล้วจริงแล้วถ้าไม่ใช่สหรัฐอเมริกาซึ่งมีศักยภาพที่จะทำระดับนั้นเนี่ยมันก็มีเพียงแค่จีนนั่นแหละที่จะมีโอกาสในการสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็มีโน้ตฮาวในการก้าวเข้าไปลงทุนแบบสร้างเงื่อนไข เพื่อกดเปิดโอกาสให้ประเทศยากจนเนี่ยกลายมาเป็นหนึ่งในอาณานิคมอย่างไม่เป็นทางการทางด้านเศรษฐกิจ คือพูดง่ายๆคือทั้งจีนและสหรัฐอเมริกานะร่วมกันครองโลกได้โดยที่ ไม่ต้องมีสงครามเลยแม้แต่น้อย แล้วจีนพังงาดขึ้นมาเป็น number two and potentially number one ในวันหนึ่ง ในการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ วันหนึ่ง จี ดี พี ของจีนต่อประชากรเนี่ยมันก็คงจะแซงสหรัฐอเมริกาได้ ไม่ใช่แซงไม่ได้ ในเมื่อ จี ดี พี โดยรวมถ้าไม่หารไม่หารต่อหัวประชากรมันแซงสหรัฐอเมริกาได้แล้วเนี่ยทำไม จี ดี พี ของจีนเมื่อคำนวณเป็น จี ดี พี per capita มันจะแซงสหรัฐอเมริกาไม่ได้ คือผมแยกจีนออกมาจากประเทศอื่น ซึ่งนิยมในการขยายอาณาเขตทางการปกครองด้วยอาวุธนะฮะ นิยมในการที่จะสร้างบรรยากาศในการที่จะข่มขู่ประเทศอื่นอยู่บ่อยครั้ง คือถ้าคุณแยกรัสเซียและแยกเกาหลีเหนือออกไปจากจีนเนี่ย จีนเป็น cooperative player ที่สามารถเติบโตไปกับฝั่งตะวันตกได้อย่างเป็นมิตรกันนะ จริงๆแล้วคุณมองได้อย่างนี้ตั้งแต่สมัยที่นิกสันหันมาจับมือ shake hand กับจีน แล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็เห็นอย่างชัดเจนว่าปัญหาคือคือสหภาพโซเวียตปัญหาไม่ได้เป็นจีน แล้วในเวลาซึ่งมีการวิเคราะห์ไปเยอะว่าเฮ้ยตะวันออกกลางเป็นอย่างนู้น ยูเครนเป็นอย่างนี้เนี่ย ปัญหาในตะวันออกกลางมันคืออะไรล่ะ มันก็คืออิสราเอลไม่ยอมหยุดยิง แล้วก็คืออิหร่านยังไม่ยอมหยุด back กลุ่มการก่อการร้ายอยู่ สาม กลุ่ม ใช่ไหม ฮูตี้ฮิสโบลเลาะห์แล้วก็ฮามาสแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณโยกประเด็นเรื่องรัสเซียออกไป ถ้ารัสเซียหยุดยิงที่ยูเครนได้เนี่ย